สร้างความโชคดีให้กับตัวเองง่ายๆทำแบบนี้นะคะ ทุกคนก็อยากเป็นคนโชคดีได้ทั้งนั้น บางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราทำไมไม่มีโชคฟลุกหรือว่าโชคดีกับเขาซะเลยนะคะ จริงๆแล้วนั่นเป็นสิ่งที่คุณคิดไปเองค่ะ ความโชคดีเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง เพราะจริงๆแล้วชีวิตเราเราเป็นคนกำหนดค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณต้องเชื่อว่าคุณเป็นคนโชคดี ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามสถานการณ์แบบไหนที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณแค่บอกกับตัวเองว่าโชคดีจังเลยที่ฉันเจอแบบนี้ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเพื่อฉัน นั่นแหละจะทำให้คุณรู้สึกว่าในทุกๆวันคุณเจอแต่เรื่องราวข่าวดี เจอแต่ความโชคดีค่ะ และสิ่งที่สองคุณต้องทำทำในสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองทำแล้วมีความสุขมีพลัง เพราะทุกครั้งที่เราทำในสิ่งที่มีความสุข มีพลังสร้างคุณค่าให้กับตัวเราและยังสามารถส่งต่อคุณค่าให้กับผู้คนได้ด้วยนั่นแหละเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดนะคะ เพราะการที่หลายคนสำเร็จเขาสำเร็จขึ้นมาได้ เพราะเขาโชคดีกับการลงมือทำในสิ่งที่รัก ในสิ่งที่ชอบและสร้างคุณค่าให้กับเขา แถมยังส่งต่อคุณค่านี้ออกไปสู่ทั่วทุกมุมโลกให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ทำแต่สิ่งดีๆนะคะ และคุณก็จะเจอแต่ความโชคดีเช่นกันค่ะ และสิ่งที่สามเลยคุณต้องเป็นเป็นคนโชคดีไปเลยค่ะ เหมือนกับว่าเวลาที่เราอะลงมือทำเราเชื่อในสิ่งที่ว่า เอ๊ะ ฉันเป็นคนโชคดีทำอะไรก็โคโชคดี แล้วเราก็ทำว่าเราอะเป็นคนอ่ามีแต่ความโชคดีอะเจอแต่เรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเจออะไร เราก็บอกกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนโชคดีทำเป็นแล้วก็เชื่อนะคะ แล้วก็ก็จะกลายเป็นคนโชคดีแบบง่ายๆเลยค่ะ เพราะเราเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเองนะคะ เราทุกคนนะคะสามารถเป็นคนโชคดีได้ตลอดเวลาขอเพียงแค่เราเชื่อว่าเราเป็นคนโชคดีค่ะ แล้วเจอกับ krusunny ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ